สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาพ้อข่อยคือเก่า <laughs> มาพ้อข่อยเหมือนเดิมทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ กลับมาคุยนัวหัวม่วนมาคุยสบายสบายตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง <laughs> ต้องใส่รอยยิ้มออกมาก่อนต้องใส่เสียงหัวออกมาก่อน ถึงจะเป็นแท็กซี่สุวรรณภูมิตัวจริง <laughs> กลับมาทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอมคือเก่าพี่น้องมาคุยโสเหล่เรื่องข่าวข่าวเรื่องสาวน้อยคนเก่งน้องแอมชลธิชาแห่งชานุมานเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> กามื้อนี้เราก็มาพ้อกันวันที่ 11 พฤษภาคม 2567กามาส่งข่าว ข่าวคิวงานเกี่ยวกับน้องแอมชลธิชาคือเก่าพี่น้องมาเว้าพื้นน้องแอมคือเก่า <laughs> ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงน้องแอมชลธิชาทุกทุกท่านพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจน้องแอมชลธิชาที่เขามาให้กำลังใจแท็กซี่สุวรรณภูมิและก็ ทุกท่านผู้ที่เขามาจอบมาซองมาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิก็สวัสดีอย่างเป็นทางการ <laughs> มีเป็นทางการพร้อมเด้อ <laughs> ก็มาคุยนัวหัวม่วนกันคือเก่าพี่น้องก็มาส่งข่าวเกี่ยวกับน้องแอมชลธิชาคือเก่า หลายๆหลายๆคนหลายๆท่านก็คือสิ อยากรู้อยากทราบว่าน้องแอมมีงานอยู่ไสน้องแอมไปเฮ็ดหยังเนาะผู้เฒ่าเพิ่นอยากรู้นะ <laughs> บ่แม่นแต่ผู้เฒ่าเนาะหลายๆคนมันก็อยากรู้ <laughs> คนดังคนเก่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ธรรมาดข้อกัน <laughs> สำหรับข่าวน้องแอมชลธิชาพี่น้องก็ยังบ่เห็นเพิ่นโพสต์อีหยังใน Facebook ใน TikTok ยังไม่เห็น เพิ่นโพสต์อะไรเลย สงสัยจะนอนตุ่มผ้าห่มเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตก <laughs> ฝนตกเนาะช่วงบ่ายๆเมื่อวานนะ ก็ค่อยเข้าไปเบิ่งใน Instagram เพิ่นก็เห็นแต่เพิ่นโพสต์เล่นอิหยังบุ คราวเดียวนะเพิ่นลงใน story Instagram เพิ่นน่ะ ลงในข่าวหนึ่ง ร้องเพลงเล่นเนาะกับหมู่เพิ่นนั่นล่ะ ตรงนั้นก็ไม่ได้เห็นโพสต์อะไรเลย น้องแอม ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวความเคลื่อนไหวน้องแอมชลธิชา ส่วนผู้จัดการส่วนตัวเพิ่นก็ เพิ่นโพสต์ แต่ช่วงบ่ายเมื่อวานพี่น้องช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็คือ ฝนตกนะ ฝนตกแรงมากหนักมากที่แก่งกันสูง ทางลงอัน แก่งพี่น้องเป็นแบบเป็นน้ำตกไปเลยนะเป็นสายธารน้ำตกลงไปเลยไม่เรียกเพิ่นลงในช่องเพิ่น <laughs> งามงามมาเป็นน้ำตกอีหลีอันฝนตกแห้งมันไหลลงนะมันไหลลงทางลงบันไดนะ <laughs> ทางลงบันไดแก่งกันสูงขั้วอิ่มเอมพี่น้อง ขั้วอิ่มเอมขั้ว น้องแอมชลธิชาขั้วของ ยายน้องแอมพี่น้อง ถ้าเป็นทางลงแบบ ว่าแม่น้ำตกอันอยู่ หนังจีนนะมันไหลเป็นธารลงโอ้งามคัก <laughs> ก็เว้าดนละพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะเพราะว่าน้องแอมกับแม่เล็กเพิ่นก็บ่ได้โพสต์หยังลงนะเฮาก็มาพูดเรื่องงานคอนเสิร์ตน้องแอมเลย เพราะว่าหลายๆท่านก็คือสิอยากฟังเนาะ บางคนเพิ่นอาจจะบ่ฮู้นะแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะฮู้ล่ะเพราะว่าน้องแอมเพิ่นก็ลงโปรแกรมไว้ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม แล้วก็มี FC หลายๆท่านเพิ่นก็เอาไปโพสต์เอาไปแจ้งทาง Facebook ทาง YouTube หลายๆช่องพี่น้องเพิ่นเฮ็ดส่วนข่อยนี่มาช้ากว่าหมู่นะ <laughs> ข่อยมาโพสต์ช้ากว่าหมู่ตามสไตล์ข่อยแล้วแล้วแต่อารมณ์ข่อยนะ <laughs> สำหรับคิวงานน้องแอมมื้อนี้น้องแอมเพิ่นมีงานอยู่ อำเภอเสนางคณิคมพี่น้องอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นงานบุญบั้งไฟพี่น้องงานบุญบั้งไฟบ้านบกงานบุญบั้งไฟบ้านบก ตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคมจังหวัด อำนาจเจริญ งานเพิ่นจะจัดขึ้นอยู่ที่วัดตาลเลียนบ่วัดตาลเลียนณวัดตาลเลียน ซาเบิ่งโปรแกรมพี่น้องโปรแกรมในอันนี้เพิ่นนี่ คือ13นาฬิกาพี่น้อง13นาฬิกานี่ เพิ่นสิมี แห่ขบวนบั้งไฟเนาะ แห่ขบวนบั้งไฟแห่ขบวนนางรำอย่างสวยงามตระการตาเพิ่นว่าพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ไปเบิ่งเด้อพี่น้องไปเล่นบุญบั้งไฟ ไปเล่นบุญบั้งไฟบ้านบกพี่น้องบ้านบก ที่วัดตาลเลียน อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง หลังจากเพิ่นแห่ขบวนบั้งไฟเสร็จเรียบร้อยแห่นางรำแล้วเพิ่นก็สิมี อิหยังแห่ขบวนพระบวชใหม่บ่พระบวชใหม่ อันนี้คือตามคิวงานตามตารางงานเพิ่นขึ้นมาให้นะ ก็ช่วงยามมื้อแลงพี่น้องยามกลางคืนก็สิมีหมอลำวงใหญ่เพิ่นว่าแต่ว่าข้อยบ่ฮู้ว่าเป็นหมอลำวงใด <laughs> ข้อยก็อ่านตาม เว้าตามที่ฮู้มาในโปรแกรมเพิ่นนะ2 ทุ่มจะมีหมอลำคณะวงใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยเว้ามาข้อยก็อยากไปเด้พี่น้องแต่ว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันไป <laughs> ก็สิได้เบิ่งไลฟ์สดนำหมู่เจ้านั่นล่ะ <laughs> ก็หมอลำวงใหญ่เพิ่นว่า2 ทุ่มเพิ่นว่าดารารับเชิญนักร้องรับเชิญ น้องแอมชลธิชาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมาน้องแอมชลธิชา เจ้าของผลงานเพลงคำสัญญาทิชานุมาน ห่อเข่าสาวบ้านนอกน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย แล้วก็มีศิลปิน หมอลำชื่อดังพี่น้องหมอลำชื่อดัง อาจารย์ลุงฟ้ากุลาชัย เจ้าของผลงานเพลงขุนแผนแสนสถาน <laughs> แห่งเฒ่าแห่งหล่อพี่น้อง <laughs> ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่าอันนี้บ่แม่นแม่นี่บ่คนละเพลงกัน <laughs> แล้วก็มีผู้ใดนี่ศิลปินรับเชิญอันนี้ข้อยบ่ค่อยรู้จักปานใดพี่น้องก็คือ ปุยปทุมราชบ่ปุ้ยปทุมราชบ่ แล้วก็ดารานักร้องอีก หลายๆคนพี่น้องอันนี้คือโปรแกรมเพิ่นลงให้เบิ่งนะ สำหรับน้องแอมชลธิชาพี่น้อง ในตารางงานเพิ่นจะขึ้นเวทีประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือข้อยก็ อ่านตามคิวงานตามตารางงานที่เพิ่นลงไว้ จะมีการเลทขึ้นหรือเลทลงอันนี้ข้อยก็ไม่รู้เหมือนเดิมตามเดิมพี่น้องเพราะว่าข้อยก็อ่านตามตารางงานที่เพิ่นลงไว้นะ ก็สิมีหมอลำ วงใหญ่เพิ่นก็อาจจะเลทขึ้นหรือเลทลงก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามีศิลปินนักร้องรับเชิญหลายท่านนะพี่น้อง แต่ว่าตามคิวงานของแอมน่ะเพิ่นจะขึ้นเวที 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะก็ค่อยติดตามชมติดตามรับฟังได้สำหรับ แฟนคลับแฟนเพจของแอมชลธิชาพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ อำเภอเสนางคณิคมอยู่ใกล้บ้านบกพี่น้องอยู่ใกล้บ้านบกอยู่ใกล้วัดตาลเลียน ไปเที่ยวไปชม ไปเบิงบุญบั้งไฟพี่น้องไปเที่ยวงานไปเบิงหมอลำคณะวงใหญ่บ่ฮู้ว่าเป็นวงใดฮู้แต่ว่าวงใหญ่ <laughs> บิ๊ก <laughs> บิ๊กใหญ่ <laughs> กศิลปินนักร้องก็ตามที่บอกไปพี่น้องน้องแอมชลธิชา แกรมมี่โกลด์ลุงฟ้ากุลาชัยพี่น้องและก็ปุ้ยปทุมราช ไปเที่ยวไปชมได้พี่น้องแล้วรับรองว่าม่วนกรุ๊บแน่นอนบุญบั้งไฟบ้านตาลเลียน <laughs> ว่าคันแม่นข่อยมีเงินเติมน้ำมันข่อยไปเลยเด้นี่ข่อยบ่มานั่งเว้าแว่ๆอยู่นี่ดอก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าว เกี่ยวกับงานคอนเสิร์ตของแอมชลธิชา ก็ มาคุยนัวหัวม่วนมา ส่งข่าวให้แฟนคลับแฟนเพลงของแอมชลธิชาให้รับได้ฮู้กันพี่น้องผู้เพิ่นที่กำลังติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิผู้เพิ่น มาให้กำลังใจน้องแอมชลธิชาทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิก็มาบอก ข่าวเกี่ยวกับข่าวคิวงานน้องแอมชลธิชาได้รับได้ฮู้กันพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอย่าลืมเด้อมื้อแลงเบิ่งเพื่อเนี่ยผู้ใดอยู่ใกล้งาน อัน บุญบั้งไฟบ้านบกน่ะนะ <laughs> ทางอำเภอเสนางคณิคมสำหรับข้อยนี่ก็สิได้เบิ่งไลฟ์สด นำหมู่คือเก่าน่ะเพราะว่า อยู่ไกลซะเหลือเกินจังหวัดสมุทรปราการ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพจน้องแอมที่เขา มาให้กำลังใจ น้องแอมทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคันผู้ใดมักคันผู้ใดชื่นชอบ ข้อยเอาข่าวคิวงานน้องแอมมาบอกมากล่าวมาส่งข่าวก็ คันว่ามันพอฟังได้คันว่ามัน ดีอยู่เด้เนาะช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิก็กดติดตามให้แหน่พี่น้องกดติดตามช่องให้แหน่ ก็บ่มีหยังหลายก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วโดนเติมแล้วเด้นี่ <laughs> คุยนัวหัวม่วนโดนเติบแล้ว ก็ไปละพี่น้องคลิปนี้จั่งพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแบบจบแบบจุดปุดโลด